สวัสดีครับ วันนี้มีเคส หนักๆหนักๆเลยนะฮะก็หนักไม่หนักก็เดี๋ยวมาชมกัน นะครับหัวข้อเรื่องก็คือเปลี่ยนถ่านอย่างเดียวก็เสียวได้ นะครับ ลูกค้าวิ่งตรงมาเลยนะฮะจากการที่จะต้อง แวะไปธุระอะไรก็ตามนี่แกคงร้อนใจแต่จริงๆส่งมาก็ได้นะฮะส่งมาทำเสร็จแล้วเราก็ส่งคืนให้ นะครับ เรือนนี้มาด้วยอาการคือน้ำเข้านะฮะลูกค้าแจ้งว่า ไปเปลี่ยนถ่านในห้างดัง ห้างหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ ก็แกก็บอกก็วิ่งมาจากรามคำแหงแหละก็คงย่านนั้นแหละ แค่เปลี่ยนถ่านนะฮะเปลี่ยนถ่านอย่างเดียวแกไปที่ร้านแรกแล้วก็พอเปลี่ยนถ่านเสร็จแล้วมีอาการน้ำเข้า แกก็กลับไปหาที่ร้านใหม่นะฮะผลปรากฏว่า รักษาอาการน้ำเข้าไม่ได้ นะฮะไม่ได้แก้ไขไม่ได้ก็เลยส่งมานะครับ เรามาดูว่าอาการน้ำเข้าเกิดจากอะไร ให้ดูจุดแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อเสียนิดเดียวนะฮะกระจก bezel นี่หายไปแล้ว นะฮะกระจก bezel นี่หายไปแล้วส่วนอื่นๆก็ดูดีขึ้น นะฮะเรา มาดูฝาครับว่าทำไมเหตุเพราะอะไรน้ำจึงเข้าเดี๋ยวผมเอาน็อตออกให้หมดก่อน นะฮะให้สังเกตนะครับฝาที่ถอดออกมาแล้วเป็นลักษณะนี้แหละฮะ มุมแรกคือหัก เห็นฮะหัก มุมที่2เนี่ยใกล้หักแล้ว มุมที่3นี่ร้าวเห็นไหมฮะมีรอยร้าวแล้วก็รอยบวมปูดเลย มุมที่4ก็ไม่แพ้กันสักเท่าไหร่ นะฮะ ลักษณะแบบนี้แก้ ทำให้กันน้ำ ยากบอกให้เร็วยากแต่ทำได้แต่ผมทำได้ นะฮะก็คือในการเรือนนี้ฝาหลังก็จะต้องพิการงี้ตลอดไปนะครับเราจะ เอาส่วนที่หักเนี่ยต่อเข้าไปแล้วก็ปิดฝา ให้สนิท กันน้ำ แล้วเราจะต้องทำกันน้ำทุกครั้งที่มีการเปิดฝาระหว่างที่เราคุยกันเนี่ย ผมกำลังไล่น้ำเจ้าตัวนี้อยู่นะฮะข้างหลังเนี่ยเป่าจนอุ่นเลยลูกค้าก็รอแหละก็ให้เวลา1 ชั่วโมง นะฮะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเรายังคงใช้ฝาเดิมนะฮะไม่ได้เปลี่ยนฝาใหม่จะเปลี่ยนฝาใหม่ก็ได้แต่มันจะแพงนิดนึง นะฮะ ก็ไม่แน่ใจนะครับเห็นมีคนขายฝาเทียมกันอยู่ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช้ได้ไม่ได้นะฮะ ใครมีจะส่งมาให้เทสก็ได้ครับพวกฝาเทียมเนี่ย นะฮะ นี่แหละครับเราจึงบอกว่าเปลี่ยนถ่านอย่างเดียวก็เสียวแล้ว นะฮะ ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราคุยกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ทำเรียบร้อย ผมจะให้ดูว่า ทำอะไรบ้าง นาฬิกาเรือนนี้ทำได้2อย่างนะฮะ1คือทำกันน้ำโดยใช้ฝาเดิมยังคงใช้ฝาเดิมแต่ทำกันน้ำทำได้2เปลี่ยนฝาซึ่งการเปลี่ยนฝามันจะแพง นะฮะฝานี่ก็มือ1มือ2มืออะไรก็ว่ากันไป นะฮะจะให้ดูฝาหลังนะครับ สังเกตตรงนี้นะฮะ ฝายังทรุดอยู่นะฮะไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนฝายังคงใช้ฝาเดิมหักทรุด2ข้างเลย และเป็นฝั่งเดียวกันซะด้วย ส่วนเจ้า2เรือนนี้2ฝั่งนี้ก็ มันก็ร้าวอะนะฮะ เราจะมาเทสกันว่ามันจะใช้ได้หรือไม่ได้ ทดสอบนะครับ ก็ แก้วน้ำมหาปลัย น้ำก็เหลืออยู่นิดเดียวโอ้จริงๆนะใส่เต็มนะ ก็วางอยู่เนี่ยจนมันระเหยออกจนเกือบหมดแล้วเนี่ย ลงนี้เลยครับเวลาผม test นะผมจะ test อย่างนี้เลยผมไม่ได้ใช้เครื่องเจ้าตัวที่อัดน้ำอัดอะไรนั่นเข้าไปนะครับเพราะว่า ในชีวิตประจำวันของเรา เราลงน้ำอย่างมากก็ไม่เกิน5เมตรหรอก5เมตรนี่หูอื้อเลยนะฮะหูแทบหนวกเลยอะแรงอัดน้ำมันอัดเข้าหู คือเราก็ใช้อยู่ประมาณเนี้ยคือถ้าลึกกว่านี้นาฬิกามันไหวแต่คนจะไหวหรือเปล่า นะครับ ก็ถ้า test แล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ฮะก็เหมือนเจ้าเรือนเนี่ยเรือนนี้ก็ผ่านการ test ลักษณะนี้เหมือนกันอันนี้ของลูกค้านะครับไม่ใช่ของผมนะฮะ จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากใส่นาฬิกาลูกค้าเลยแต่ว่าเพื่อการ test เพื่อ test นี่แหละ ใครอยากมีนาฬิกาเปลี่ยนบ่อยๆอยากใส่นาฬิกาหลายๆเรือนหน้าตาไม่ซ้ำกันเลยก็มาเป็นช่างนาฬิกานี่แหละซ่อมเสร็จแล้วก็ test เสร็จแล้วก็ซ่อมตัวเนี้ยผมจะ test อยู่แค่ไม่นานนะครับเพราะว่าลูกค้าเดี๋ยวเขาคงจะมาแล้ว ครับ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าเผื่อน้ำเข้าเราก็ทำกันน้ำกันใหม่ หน้าตาของเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ นะปกติแล้วถ้าทำมันถ้าน้ำเข้ามันก็จะเข้าเล็กน้อยเราใส่สักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นฝ้า นะครับก็คงจะไม่มีอะไรแล้วสำหรับเรือนนี้นะฮะเรือนนี้สวย สวยเสียดายอย่างเดียวไปเจอมือช่าง แล้วก็ล่อซะสาหัสสากันเลย นะครับ ถ้าเป็นเรื่องลูมินอก ไว้ใจผมได้ สวัสดีครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่ test แล้วไม่ผ่านนะฮะไม่ผ่านเกิดอาการน้ำเข้า เราจึงมีการ test กันใหม่ไม่ได้ test ก็คือเช็คใหม่นะฮะ เห็นกระจกที่เป็นรอยนิ้วมือเนี่ยนิ้วมือผมเองแหละขี้มือผม ก็เช็คกระจก ตรวจจากกระจกก่อนเลยนะฮะว่ากระจกเนี่ย ผ่านได้ไหม อันนี้ไม่เป็นไร จุดที่2คือมะยม จุดที่3คือฝาหลัง ฝาหลังเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยทำกันน้ำเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเข้า ถ้าอย่างนั้นเช็คอีกจุดหนึ่งก็คือกระจก ในการเรือนนี้สาหัสกว่าที่คิด ทีแรกคิดว่าแค่ทำฝาหลังหัก ลูกค้าไปทิ้งนาฬิกาไว้ให้ที่ร้านนู้นนะฮะ ไม่ใช่ร้านผมเนี่ย ร้านนู้น1คืน ก็ค่อยไปเอา มันก็เลยก็ยังคงมีอาการ ทีนี้เรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น 1คืนที่เจ้าช่างนั่นทำอะไรกับตัวนาฬิกานะฮะ ผมจะให้ดูตรงนี้ครับ เห็นรอยเชื่อมไหมฮะ อันนี้เป็นรอยเชื่อมโลหะ รอยเชื่อมโลหะ ซึ่งมะยมโดยทั่วไปของลูมินอกเขาไม่ได้ยาวขนาดนี้ อันนี้คือมีรายการเชื่อมให้ยาวขึ้น พอเชื่อมยาวขึ้นเสร็จก็ต้องตัดแกนไขออก เห็นไหมฮะ เราจะไม่เห็นเกลียวของแกนไขเลย เห็นนะ เกลียวหายไปไหนเนี่ย เกลียวหายไปไหน เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดมะยมจริงๆนะครับ ว่ามันควรจะเป็นยังไง เดี๋ยวนะฮะ มะยมจริงของลูมินอก ตัวมันจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมฮะ แล้วมันก็จะมีเกลียว มันก็จะมีเกลียวเพื่อให้เราขันเข้าไป นี่คือเกลียว ตรงนี้จะเป็นเกลียวเลยนะฮะ มันไม่ได้ติดกับเจ้าตัวข้อของแกนไข เห็นไหมฮะ แล้วตัวนี้มันจะสั้นนิดเดียว ผมจะเปรียบเทียบให้ดู
เป็นไงบ้างครับพี่
แป๊บ
ได้ครับไม่รีบครับผม
ผมจะเปรียบเทียบให้ดู ให้ดู2อัน เห็นไหมฮะ ตัวนี้คอยาวมาก ส่วนเจ้าตัวนี้คอสั้นจู ทีนี้ก็เราก็มาจะดูว่า จะเป็นยังไง จะทำยังไงนะครับ เจ้าของกันมาแล้ว เห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าจะยังคงใช้เจ้าตัวนี้ต่อก็ได้ ก็ทำได้นะฮะ ก็เราจะได้ไม่เพิ่มค่าใช้จ่าย ใช้ต่อไปเลยครับ เพียงแต่เปลี่ยนยาง ยางตัวนี้น่าจะมีปัญหาแล้ว เมื่อกี้น้ำเข้าเนี่ยคิดว่าเข้าทางเม็ดมะยมนะครับ เรือนนี้สาหัสมากกว่าที่คิดนะฮะ สาหัสมากกว่าที่คิด โอ้ เจอแบบนี้ก็ไปเซ็งเลยนะ เปลี่ยนถ่านก้อนเดียวกันล่อซะ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ เรามาสรุปกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า 3081 ตัวนี้ อันนี้จากการสันนิษฐานนะฮะ อันนี้จากการสันนิษฐานอย่างเดียว เพราะว่าไม่สามารถจะไปตามไอ้เจ้าช่างตัวนั้นมาได้ เรื่องของเรื่องก็คือ ลูกค้าซื้อเรือนนี้นะครับ เรือนนี้ซื้อจากผมนะฮะ ซื้อจากผมเลย ตอนซื้อออกป้ายแดง ซื้อใบประกันแกก็ส่งมาให้ดูด้วย ว่าซื้อแต่ว่าหลายปีแล้ว ซื้อจากสาขาที่สยาม ก็ใช้ตามปกติมีความสุข โอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จน วันหนึ่งก็คือถ่านหมดก็ไปเปลี่ยนถ่านในห้างนั่นแหละในห้าง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเกิดอาการน้ำเข้า พอน้ำเข้าก็กลับไปให้หาช่างช่างก็เอาไปเก็บไม่เชิงเก็บก็ขอเอาไว้ซ่อม1คืน ผมว่าแกก็พยายามหาเลยว่าน้ำเข้าทางไหน จากฝาหลังแกก็ทำขันของแกจนสุดชีวิตขันจนพังอ่ะ ก็ยังเข้า แกก็เลยรื้อ หาจุดเข้าจุดเข้าจะมี2จุดที่2คือมะยมจุดที่3คือกระจกนะฮะ แกก็เอาพยายามรื้อไปรื้อมารื้อจนฝาหักนะฮะฝานี่หักแล้วนะครับแต่นี่ยังเป็นใช้ฝาเก่าอยู่นะฮะผมไม่ได้ใช้ฝาใหม่เลย สังเกตนะครับรอยตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะฝายังหักอยู่เลยแต่ผมพยายามแก้ แล้วก็ทำให้แลดูสวยขึ้นทำให้เหมือนกับเสมือนว่าจะไม่หักแต่ถ้าเอากล้องส่องจริงๆจะเห็น นะฮะจะเห็นรอยซ่อม ทีนี้ว่ากันเจ้าช่างก็คือพยายามรื้อไปรื้อมาก็ ถอดเอาเจ้ามะยมนี่ออกมาแล้วทำแกนไขหัก แกนไขหักเป็นยังไงทีนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ แกนไขเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ นะฮะนี่คือแกน มะยมพร้อมแกนไขเวลาแกนไขหักเนี่ยมันมักจะหักลักษณะนี้คือ หักตรงจุดตรงเล็บผมนี่แหละ นะฮะเมื่อหักแล้วก็คือส่วนที่มันหักยื่นออกมาเนี่ยหักไปเลยแต่ส่วนที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็คือฝังใน นะครับพอฝังในเสร็จเราจะเอาแกนไขอันใหม่หมุนเข้าไปเนี่ยไม่ได้ นะฮะไม่ได้ เราเมื่อหมุนเข้าไปไม่ได้ก็ทำยังไง แกก็เอาไปหาเจ้าปอกมะยมตัวเนี้ยเอามาเสริมขึ้นมาอีกนะฮะโดยการเชื่อมมันเข้าไป พอเชื่อมมันเข้าไปเสร็จปั๊บทีนี้แกนไขก็จะหมุนเข้าไปได้ละ พอแกนไขหมุนเข้าไปได้วิธีเชื่อมของเขาก็คือ ใช้ออกนะฮะแต่ผม ช่างแกมีความสามารถแหละแกออก จะทำให้เจ้าตัวปอกตัวเนี้ยปอกแกนไขตัวปอกมะยมตัวเนี้ยยาวขึ้นมาอีกจะยาวขึ้นมาถึงประมาณนี้เลย เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วเจ้าตัวนี้ผลก็คือมันอ้วนขึ้น ใช่ไหมฮะเวลาเชื่อมเสร็จแล้วขัดมันอ้วนขึ้น เมื่อมันอ้วนขึ้นมันก็ไม่สามารถเข้าไปใน รูของ ตัว body เห็นฮะมันเข้าไม่ได้ รูก็คือเจ้าตรงนี้สังเกตนะครับตรงนี้นะฮะรู body เนี่ย อ๋อมันมืด เจ้ารูตัวนี้มันก็จะแคบและเข้าไม่ได้เมื่อเข้าไม่ได้ ช่างทำยังไง ช่างก็คว้านรูตัวนี้เลย เห็นฮะคว้านให้กว้างขึ้น เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยว่ารูเป็นยังไง คว้านรูให้กว้างขึ้น อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะอันนี้มันยังไม่โดนคว้านนะฮะ ผมผู้เชี่ยวชาญด้านการคว้านรูเนี่ยเรื่องรูผมจะชำนาญเป็นพิเศษ เขาก็คว้านรูตัวนี้เมื่อคว้านแล้วเข้าไปได้ ผลก็คือ ยางมะยมมันยังคงเป็นไซส์เดิม เห็นฮะยางยังเป็นไซส์เดิมอยู่ ก็คือหลวมแล้วล่ะโอ้ยโดนคว้านซะหลวมเลย พอหลวมเสร็จคือน้ำเข้าเมื่อน้ำเข้าเสร็จแล้วแก้ปัญหาตัวนี้ไม่ได้แล้วช่างหมดปัญญาทำยังไง ช่างยอมคืนนาฬิกาให้ลูกค้าพร้อมชดใช้มาอีก 1,200 บาท หลังจากนั้นร้านปิดหายไปเลย กลับไปเอาเรื่องไม่ได้ ผมบอกให้เลยครับว่า 1,200 บาทไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มเอาแค่จุดเดียวที่มันเสียหายก็คือ แค่ฝาแตกเนี่ย 1,200 ก็ไม่คุ้มแล้ว นะฮะคุณสั่งฝาใหม่เนี่ยถ้าของใหม่นี่น่าจะประมาณ 2,000 น่ะประมาณนี้แหละ แล้วอีกจุดหนึ่งที่เสียก็คือมะยมคุณไปต่อของเขามะยมแท้คุณไปทำ ต่อยาวออกมาจนมัน แกนมะยม มันอ้วน มันไม่สามารถเข้ารูได้รูเนี่ยไม่สามารถเข้ารูได้ 3คุณไปคว้านเจ้าตัวรูของตัวเครื่องสำหรับที่จะใส่แกนไข โอ้ยจริงๆที่น่าโกรธที่สุดก็คือรูตัวนี้แหละคุณไปคว้านรู เอ้ยมันแย่งซีนผมจริงๆการคว้านรูต้องเป็นหน้าที่ของผมเนี่ยผมที่ผู้เชี่ยวชาญด้านรู นะฮะ แกไปคว้านตัวเจ้าตัวนี้ปกติแล้วในการซ่อมนาฬิกานะฮะเราจะไม่แตะต้องโครงสร้างของตัวนาฬิกาเลย นะครับผมเคยเจอเคสแบบนี้อยู่เคสหนึ่งอันนั้นคือเคสผิดแต่ว่ายังพอให้อภัย ก็คือตัวนาฬิกาเนี่ยมีปัญหาเรื่องแกนไขเนี่ยกับมะยมนี่แหละ ลูกค้าก็ไปเปลี่ยน นะฮะลูกค้าก็ไปเปลี่ยน ช่างเปลี่ยนมะยมเป็นมะยมเล็กมะยมเล็กนิดเดียวเอง นะฮะ เป็นทีเนี้ยออกมานี่หัวหลิมๆเลยเล็กนิดเดียว อย่างนั้นเนี่ยคือผิดนะฮะแต่ก็ยังพอให้อภัยเพราะว่าโครงสร้างของตัวนาฬิกาไม่ได้เสีย เมื่อลูกค้ามาหาผมผมก็จับการเปลี่ยนอะไหล่แท้ลงไปได้ หรือจะเป็นอะไหล่เทียมหรืออะไรก็ได้ที่มันใกล้เคียงกับ ของแท้ การที่เราไม่แตะต้องโครงสร้างของตัวนาฬิกานี่คือโครงสร้างหลักนะฮะเพราะว่าเมื่อถ้าคุณทำอะไรเสียก็ตามเนี่ยพอลูกค้าหรือช่างคนอื่นเขาสามารถหาอะไหล่แท้ได้เขาก็คือเราแก้ไขได้สวมเข้าไปได้ ส่วนเจ้าตัวเรือนนี้เนี่ยถึงแม้ผมจะใส่อะไหล่แท้เข้าไปให้เนี่ย ไม่มีผลทำอะไรไม่ได้น้ำเข้าอยู่ดีเพราะรูมันบานแล้ว โอ้โห นี่แหละแค้นตรงนี้แหละรูมันบานแล้วผมไม่ได้แค้นนะ ก็เจ้าของก็เครียดแหละ จะไปหาไอ้ช่างตัวเก่าไอ้คนเก่ามันปิดร้านหนีไปเรียบร้อยแล้ว ก็ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบก็คงจะทำอย่างนี้จนบ่อยๆเข้าจนไม่มีใครไปหาก็อยู่ไม่ได้แหละ นะฮะ เจ้าเรือนนี้ ทำกันน้ำสองรอบเพราะว่าการหาช่องไม่เจอแรกๆผมก็ไปมุ่งอยู่ที่ฝาหลังนี่แหละ แต่ฝาหลังมุ่งยังไงมันก็ไม่หายก็เอามายมนี่ไล่มายมถ้ามายมแล้วยังไม่หายก็กระจกนั่นแหละ นะครับ สรุป ถ่านก้อนเดียวเสียวทั้งกระเป๋าเลย เสียเงิน นาฬิกาเสีย แล้วนาฬิกากลับมาเหมือนเดิมยากได้นะฮะได้ไม่ใช่ไม่ได้ได้นะฮะผมแค่เปลี่ยน body เป็น body ตัวนี้ก็ได้ผมก็ทำได้ นะฮะแต่อันนั้นคือช่างเปลี่ยนไม่ใช่ช่างซ่อม แล้วลูกค้า มันใช่เรื่องเหรอที่จะต้องมาเสียค่าตัว body ตัวนี้ แค่เปลี่ยนถ่านก้อนเดียว เสียวเลย นะครับ ก็ ขอให้สมาชิกพิจารณานะครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะฮะผมไม่ได้เก่ง ถ้าช่างคนไหนแต่ว่าการจะทำอะไรก็ตาม ผมจะพยายาม save เงินให้ลูกค้า นะครับ save ให้มากที่สุดอะไรตัวไหนใช้ได้ก็ใช้ อันไหนสุดๆจริงๆเปลี่ยน body อะไรมีไม่ต้องกลัวแต่จะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย สุดๆจริงๆไม่ไหวจริงๆ body ตัวนี้แหละครับไม่มีปัญหาได้ นะครับ ก็ย้ำอีกครั้ง Luminox ไว้ใจผมได้สวัสดีครับ